วิกเกอร์นนท์นี่นะครับ
ครับ
เพราะมันนอนอยู่ตรงนี้นานแล้ว ไป อะไรไง
ครับก็คืนวันที่สี่นะครับประมาณ ห้าทุ่ม
อืม
ครับผมก็กำลังขับรถกลับบ้านนะครับผ่านเส้นคลองถนนนะครับพอดีครับ
อืมโอเคครับ ยังไงต่อ
ครับ ผมก็ เห็นวัตถุบางอย่างครับขวางถนนอยู่ดำๆตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นกิ่งไม้ท่อนไม้อะไรเงี้ยนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็พอขับเข้ามาใกล้ๆเนี่ยผมเลยเปิดไฟสูงดู สรุปสุดท้ายก็เห็นเป็นผู้หญิงครับนอนพนมมือไหว้อยู่กลางถนน ผมก็นึกว่าเอ๊ะเขาเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าแต่จริงๆก็พยายามมองรอบๆมันไม่มีแบบ ร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุนะก็เลยสันนิษฐานว่าเขาน่าจะมานอนตรงนี้เองโดยที่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุครับ ขับขับรถมาตามถนนครับ
อือฮึ
มันเป็นเนี่ยฮะเห็นวัตถุดำๆบางอย่างครับ แล้วก็ผมเปิดไฟสูงก็เจอผู้หญิง ผมก็พยายามเปิดไฟสูงดูนะฮะว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรหรือเปล่าเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าแต่ไม่น่าไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุครับ
อือฮึ แต่ก็ไม่ยอมหลบไม่ยอมอะไร
แล้วก็ ใช่ไม่ไม่หลบครับไม่มองด้วยครับก็คือยกมือไหว้สูงๆต่ำๆแล้วก็ได้ยินเสียงร้องไห้ครับผมเปิดกระจกลงดูได้ยินเสียงร้องร้องไห้สะอื้นนะครับดังๆนี่ผมก็จอดอยู่พักหนึ่งครับแล้วผมก็หลบเข้าข้างทาง
อืม
ครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มา คันหนึ่งครับ มาเหมือนช่วยช่วยเขาออกจากถนนนะครับดึง
อ่าฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ดึงขาออกจากถนนนะครับ
อือฮึ
ครับแล้วก็ หลังจากเหตุการณ์นั้นผมก็ไม่ได้อยู่ดูละ อันห้าทุ่มสี่เมษายนห้าทุ่มกลับจากทานข้าวครับกำลังจะขับรถกลับเข้าบ้าน ทีนี้ผมก็ขับมาเรื่อยๆตาม เส้นคลองถนนนะครับแล้วก็เจอวัตถุบางอย่างขวางถนนอยู่เป็นสีดำๆครับตอนแรกก็คิดว่าเป็นท่อนไม้หรือว่าเป็นผ้าอะไรบางอย่างเนี่ยก็ไม่แน่ใจผมก็เลยชะลอรถ แล้วก็เปิดไฟสูงพอเปิดไฟสูงปุ๊บปรากฏว่าเป็นร่างผู้หญิงนอนพนมมือขวางถนนอยู่ครับทีนี้ผมก็คิดว่าเฮ้ยเขาเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าแต่มองรอบๆแล้วครับไม่มีเศษกระจกไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุผมก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะเขาน่าจะมานอนอยู่เองแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมานอนอยู่ตรงนี้อ่าแล้วก็
อือฮึ
สักพักเนี่ยผมก็จอดรถเข้าข้างทางนะครับจอดรถพอหลบรถเข้าข้างทางปุ๊บประมาณ สองสาม นาทีก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งฮะมาวนอยู่แป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ลากผู้หญิงเข้า เข้าข้างทางนะครับแล้วก็มีรถยนต์อีกคันหนึ่งมาจอด ประกบด้วย ครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ขับรถต่อไปก็เลยคิดว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้น่าจะปลอดภัยแล้วน่าจะน่าจะไม่มีอะไรแต่ผมก็ไม่ไม่รู้ว่าผู้ชายที่มาลากเขาข้างถนนเนี่ยรู้จักกับผู้หญิงมาก่อนหรือเปล่าครับ
แล้วคิดว่าเขาทะเลาะกับแฟนอะไรไหม
ไม่ อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่า คือเหมือนเหมือนกับผู้ชายผู้ชายที่มาลากครับก็แบบเหมือนเขาขับเลยมาแล้วนะขับเลยมานิดนึงแล้วก็กลับไปใหม่
อืม
ไม่น่าไม่น่าเหมือนไม่รู้จักกันนะครับ
แล้วพอหลังจากนั้นเรากลับบ้านไป
ครับ
เห็นบอกว่าก่อนหน้านั้นได้ยินเสียงผู้หญิงผู้หญิงร้อง
ใช่ครับเปิดกระจกแล้วก็
ใจเราก็ไม่กล้าลงมาเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นขับรถมาคนเดียวด้วย
อ๋อ เรากลัวแบบเป็นอ่าฮะ
กลัวเป็นมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
แล้วเช้ามาหลังจากกลับบ้านไปอ่ะเช้ามาไปทำงานอ่ะ
ครับ
มาแวะถามบ้างไหมว่าเป็นใครอะไร
มาแวะดูที่เกิดเหตุครับแต่สังเกตอย่างหนึ่งว่าผ้า ตอนตอนแรกเนี่ยมีผ้านวมสีเหลืองๆ
อือฮึ
อยู่ข้างๆข้างๆทางด้วยครับตอนเช้ากลับมาเนี่ยปรากฏว่าผ้าผ้าตรงนั้นไม่อยู่แล้ว
อืม
ครับ
ก็ภัยเตือนภัยหน่อย
ครับก็ฝากเตือนภัยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ควรขับรถด้วยด้วยความระมัดระวังนะเพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรตรงหน้านะฮะเพราะว่าถ้าคืนนั้นเนี่ยผมขับรถมาเร็วกว่านี้นิดนึงหรือว่า คิดว่าเป็นเศษผ้าหรืออะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะเหยียบไปแล้วอาจจะทำให้แบบเกิดอุบัติเหตุได้ร้ายแรงได้ครับ